الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความโปรดปรานความเอ็นดูเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงโปรดประสบแด่ท่านพี่น้อง ผู้มาร่วมงานการกุศล เพื่อหารายได้ ช่วยเหลือครูสอนศาสนาแล้วก็ วัตถุประสงค์นะครับ ในการ ใช้จ่ายนะครับเป็นการใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับมัสยิด วันนี้นะครับ จาก ที่ ท่านพี่น้องได้ฟังอาจารย์อาบิดินฮัสซันในช่วงเช้า นะครับถึง หลักการ ของอันอิสลาม แล้วก็ประเด็นต่างๆที่อาจารย์อาบิดินฮัสซันนั้นได้ มอบให้กับท่านพี่น้องไปแล้วนะครับสำหรับ ตัวของผมเองนั้นก็จะมาพูด ในหัวข้อนะครับที่ทางกรรมการนั้นได้กำหนดไว้ก็คือ มุสลิมเนี่ยนะครับจะต้องอยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่ามุสลิมเนี่ยเราจะต้องเป็นมุสลิม ยี่สิบสี่ชั่วโมง ท่านพี่น้องครับ ความจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ย ในชีวิตของเราที่แท้จริงเนี่ยเราไม่ได้เป็นมุสลิม แค่เพียงแต่ชื่อ แต่เรานั้นเป็นมุสลิมด้วยกับทั้งคำพูด การปฏิบัติและก็การยอมรับในจิตใจของเราด้วย นะครับถามว่าเราเกิดมาเป็นมุสลิมแต่ว่า พ่อแม่ของเราเป็นมุสลิมแต่เราไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นวิถีทางที่ท่านรอซูลได้กำหนดมาก็ถือว่าเรานั้นไม่ได้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์เป็นมุสลิมแค่ ตาม พ่อแม่ของเราตามกรรมพันธุ์หรือตาม ดี เอ็น เอ ที่พ่อแม่ของเราเป็นมุสลิม ถ้าหากเราไม่ได้ปฏิบัติกิจการงานที่มันเป็นมุสลิมก็ถือว่าเรานั้นไม่ได้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ เหมือนกับคนที่ชื่อมุสลิมมุสลิม แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ปฏิบัติหลักการของอิสลามไม่ได้ละหมาดไม่ได้ถือศีลอดมีเงินไม่ได้ออกซะกาต ก็เป็นได้แค่ชื่อมุสลิมแต่จริงๆแล้ววิถีชีวิตของคนคนนั้นหรือหน้าที่อัลลอฮ์นั้นไม่ใช่มุสลิม หรือถ้าหากว่าเป็นมุสลิมแล้วจิตใจของเขาไม่ได้ยอมรับ ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าไม่ได้ยอมรับว่ามุฮัมมัดคือรอซูลเนี่ย ก็ไม่ถือว่าเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์หรือเกือบที่จะไม่ใช่มุสลิมแค่เพียงเลือด ที่มันอยู่ในร่างกายของเขาเป็นมุสลิมแต่ ณที่อัลลอฮ์แล้วไม่ได้นับว่าเขาเป็นมุสลิมเพราะว่าเขาไม่ได้ยอมรับว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าไม่ได้ยอมรับว่ามุฮัมมัดนั้นคือศาสดาคือศาสนทูต ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมุสลิมที่ที่สมบูรณ์หรือไม่ได้เป็นมุสลิมตามความหมายหรือตามนัยยะตามความต้องการที่อิสลามต้องการหรือที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการนั่นเอง ท่านพี่น้องครับเราจะเป็นมุสลิมเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเป็นแค่เพียง ยี่สิบสี่นาทีหรืออาจจะน้อยกว่านั้น อันนั้น ไม่มีใครรู้ ชีวิตหรือว่าเรื่องราวของเราได้เรานั้นเป็นคนที่รู้ดีว่า หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราเป็นมุสลิม ที่มีชีวิต หรือมีหัวใจระลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยกี่นาที หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย หัวใจที่เราจะอยู่กับเรื่องราวของอัลลอฮ์อยู่ในการระลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย กี่นาที จากยี่สิบสี่ชั่วโมง ถึงแม้เราจะอยู่กับอัลลอฮ์หรือเราจะไม่อยู่กับอัลลอฮ์ แต่ให้เรารู้ไว้เลยว่าคุณจะเป็นมุสลิมกี่นาทีหรือกี่วินาทีก็แล้วแต่ แต่อัลลอฮ์นั้นอยู่กับคุณยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้ว มันไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นมุสลิมกี่นาทีหรือกี่เสี้ยววินาทีหรือกี่ชั่วโมง แต่สำคัญนั้นคุณต้องรู้ว่าไอตอนที่คุณเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็แล้วแต่อัลลอฮ์นั้นอยู่กับคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้หายไปไหนเลย ความจริงเนี่ยสิ่งที่ต้องมาพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า มุสลิมบางคนเนี่ย เขา อยู่กับอัลลอฮ์แค่เพียง ตอนที่อัลลอฮ์บังคับให้เขาอยู่นั่นหมายถึงอะไร ก็จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจเขาก็อยู่กับอัลลอฮ์เอาจริงๆนะเอามุสลิมที่เขาว่าเป็นมุสลิมอย่างว่าเกรดดีหน่อยนะก็อยู่กับอัลลอฮ์แค่ตอนช่วงที่เขาละหมาดห้าเวลา พอหลังจากละหมาดห้าเวลาเสร็จเนี่ยหัวใจของเขาก็กระเจิดกระเจิงไป เกือบที่จะไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์เลยด้วยซ้ำ บางคนเนี่ยพอให้สลามเสร็จ ละหมาดเสร็จให้สลามเสร็จเนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์บางคนไม่อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เลยนะบางคนอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์สามครั้งปุ๊บออกมานอกซอฟ พ้นประตูสุเราได้แต่ยังไม่พ้นเขตสุเรานะ ตอกบุหรี่ดูดแล้วม้วนไปจากดูดแล้ว เขาก็อยู่กับอัลลอฮ์แค่ตอนละหมาดไม่กี่นาที นะแต่พอตอนออกมาจากละหมาดเนี่ยหัวใจของเขาก็ไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์แล้วนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมุสลิมปกติสามัญชนแบบพวกเราเนี่ยความจริงเนี่ยอยู่กับอัลลอฮ์แค่เพียงตอนที่เราละหมาดห้าเวลาเท่านั้นแหละ ตอนที่เราละหมาดห้าเวลาเนี่ยเราได้อยู่กับอัลลอฮ์ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์แต่บางคนเนี่ย ไอตอนภาคบังคับที่ต้องอยู่กับอัลลอฮ์ตอนละหมาดห้าเวลาเนี่ยก็กลับไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์ซะอีกน่าเสียดายเพราะว่าตอนละหมาดก็เอาเรื่องอื่นมาคิดแทนที่หัวใจจะคิดถึงอัลลอฮ์ตอนละหมาดห้าเวลาแทนที่จะ วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยอัลลอฮ์ขอแค่เพียงห้าเวลาแล้วก็เวลาหนึ่งเนี่ยแต่ละเวลาเนี่ยแค่เพียง สี่ห้า นาที แต่ไอ้สี่ห้านาทีของแต่ละเวลาที่จะได้อยู่กับอัลลอฮ์นะนะ ไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์เต็มหรอกสี่ห้านาทีน่ะ เพราะว่าตอนละหมาดไปก็คิดไปเรื่อยเลยเนี่ยเดี๋ยวกูออกจากละหมาดไปเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะต้องไปนู่นมานี่เดี๋ยวจะต้องมีไอ้นี่ทำไอ้นั่นทำก็สรุปว่า ไอ้หัวใจที่อัลลอฮ์บังคับว่าจะต้องมาเข้าเฝ้าอัลลอฮ์วันละห้าเวลานะนะมูนิดนะ ก็ไม่ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ ก็ไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์ไอ้ห้าเวลานั้นหรอกก็สรุปว่าหัวใจของมุสลิมเนี่ย เกือบที่จะไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์เลย ถึงแม้ว่าเขาจะต้องอยู่กับในความเป็นจริงเนี่ยจะต้องอยู่กับอัลลอฮ์ตลอด ในความเป็นบ่าวที่แท้จริงเนี่ยนะเราจะต้องอยู่กับอัลลอฮ์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ในความเป็นจริงที่เราเห็นทุกวันเนี่ยเราอยู่กับอัลลอฮ์ได้หนึ่งนาทีไหมไม่ต้องไปคิดว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะขอแค่เพียงหนึ่งนาทีเนี่ยเคยอยู่กับอัลลอฮ์สักหนึ่งนาทีไหมในยี่สิบสี่ชั่วโมง ขณะอัลลอฮ์บอกว่าบังคับว่าต้องเข้าเฝ้าอัลลอฮ์นะนะห้าเวลา เวลาหนึ่งก็ประมาณสามนาทีถึงห้านาทีแต่ไอ้สามนาทีถึงห้านาทีน่ะก็ไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์อีกนะตอนเข้าเฝ้าน่ะเพราะจิตใจเหมือนที่ผมบอกน่ะมันไปคิดนึงว่าเออเนี่ย ไอ้ปลาเค็มที่ตากไว้ก็ยังไม่ได้เก็บ เออไก่ที่ปล่อยไปนี่ก็ยังไม่ได้เอาเข้าเล้า วัวที่ล่ามไว้ก็เฮ้ยมันจะหลุดไปหรือเปล่ายังไม่ได้เอาเข้าคอกไอ้ตอนที่ละหมาดก็จิตใจก็ไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์หรอกบางทีเฮ้ยลูกเรานี่กินข้าวหรือยังผัวเราอยู่ไหนเมียเราอยู่ไหน แทนที่หัวใจจะอยู่กับอัลลอฮ์สักเพียงสามนาที สามนาทีตอนละหมาดนะนะ กลับไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์อีกเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดแล้วท่านพี่น้องว่าจะอยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงหัวข้อตั้งมางั้นแหละในความเป็นจริงเนี่ยไม่มีหรอก มุสลิมปุถุชนอย่างเราเนี่ยที่หัวใจจะอยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้ เอาแค่ว่ายี่สิบสี่วินาทีเท่านั้นแหละ ยี่สิบสี่วินาทีนะนับหนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ย เอาแค่ว่ายี่สิบสี่วินาทีเนี่ยอยู่กับอัลลอฮ์ให้ได้ซะก่อนโอ้หรอยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่เหรอจะอยู่กับอัลลอฮ์น่ะ ถามตัวเองว่าจะอยู่กับอัลลอฮ์น่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่เหรอ ถามสิจะอยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่เหรอเอาให้ได้แค่ยี่สิบสี่วินาทีก่อนฝึกตัวเองให้อยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่วินาทีให้ได้เสียก่อนแล้วค่อยไปคิดว่าเรานั้นจะอยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งเป็นไปได้ยาก มากๆ เพราะว่าหัวใจของเรานั้นมันอ่อนแอ อ่อนแอยังไงล่ะใครบอกแล้วหัวใจมันอ่อนแอก็อัลลอฮ์บอกสิ อัลลอฮ์เป็นคนสร้างหัวใจมาอัลลอฮ์เป็นคนบอกเอง อัลลอฮ์บอกว่าไง อินนันนัฟซะละอัมมาเราะตุมบิสซูแท้จริงหัวจิตหัวใจของมนุษย์นั้น มันโน้มน้าวไปในเรื่องของความชั่ว มากกว่าจะโน้มน้าวไปในทางความดีเอาจริงไหมท่านพี่น้องหัวใจของคนเนี่ยถ้าหากว่ามีชั่วก็ดีเนี่ยหัวใจเรามักจะชอบในสิ่งที่เป็นสิ่งล่อใจในความชั่วมากกว่า เพราะอัลลอฮ์บอกไว้ใครล่ะจะรู้จักหัวใจดีเท่ากับอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์คือผู้ที่เปลี่ยนแปลงหัวใจใช่ไหมอีซอและห์ อัลลอฮ์คือผู้เปลี่ยนแปลงหัวใจเหมือนดูอาที่บอกว่ายามุกัลลิบัลกุลูบโอ้ผู้เปลี่ยนแปลงหัวใจ ใครล่ะคือผู้เปลี่ยนแปลงหัวใจคืออัลลอฮ์จะมีใครที่เป็นผู้เปลี่ยนแปลงหัวใจมีไหมไม่มีแม้กระทั่งนบีมุฮัมมัดยังเปลี่ยนแปลงหัวใจลุงตัวเองให้ศรัทธาต่ออิสลามไม่ได้เลย แล้วใครจะเปลี่ยนแปลงหัวใจของมนุษย์ได้ถ้าไม่ใช่อัลลอฮ์เพราะฉะนั้นแล้วหมดสิทธิ์ จะบอกว่า จะเปลี่ยนแปลงหัวใจคนคนหนึ่งหมดสิทธิ์เพราะผู้เปลี่ยนแปลงหัวใจนั้นมีเพียงองค์เดียวเท่านั้นคืออัลลอฮ์นบีมุฮัมมัดพยายามแล้วพยายามอีกจะเปลี่ยนแปลงหัวใจลุงของตัวเองให้มาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ตราบชีวิตของลุงเสียไปก็ยังไม่สามารถทำให้ลุงนั้นเข้ารับอิสลามได้เพราะฉะนั้นแล้ว เราเนี่ย หัวใจของเราเนี่ยมันโน้มน้าวไปในทางทำความชั่วเสียมากกว่าการทำความดีนอกจากหัวใจที่อัลลอฮ์เมตตาเท่านั้นเราต้องขอหัวเราต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไงท่านพี่น้องยามุกัลลิบันกุลูบซับบิดกอนบีอาลาดีนิกโอ้อัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์โอ้ผู้เปลี่ยนแปลงหัวใจ ขออัลลอฮ์ได้ทรงโปรดทำให้หัวใจนี้มันมั่นคงซื่อตรงดำรงอยู่ ในหลักการของอันอิสลามเนี่ยเราต้องขอดุอาอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเราไม่เอาดุอาของเรามา control หัวใจนะอัลลอฮ์พี่น้องตะเลิดเปิดเปิงไปหมดแหละ เพราะเราไม่สามารถจะ control หัวใจบังคับหัวใจของเราเองได้นบีจึงสอนให้เราขอดุอา ขอดุอาว่ายามุกัลลิบันกุลูบโอ้ผู้เปลี่ยนแปลงหัวใจ ซับบิดกอนบีอาลาดีนิกขอได้ทรงทำให้หัวใจของฉันนั้นมันซื่อตรงมั่นคงดำรงไว้ในอิสลามอย่างเหนียวแน่นเพราะถ้าหากไม่ขอดุอาตนนี้แล้วหัวใจมันจะเตลิดเปิดเปิงหัวใจมันจะรักในการทำความชั่วมากกว่าการทำความดีเพราะฉะนั้นแล้วผมเน้นเลยว่าเป็นไปได้ยากที่หัวใจของเรานั้นจะอยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงและก็เน้นว่าลองทำให้ได้ก่อนสิยี่สิบสี่วินาทีเนี่ยให้หัวใจอยู่กับอัลลอฮ์พอทำได้ยี่สิบสี่วินาทีก็เพิ่มไปเป็นยี่สิบสี่นาทีแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ มันจะทำให้หัวใจมีความเคยชินขนาดภาคบังคับที่หัวใจจะต้องอยู่กับอัลลอฮ์เช่นละหมาดเนี่ยยังไม่อยู่กับอัลลอฮ์เลยและนับภาษาอะไรนอกเวลาละหมาดหัวใจของเราจะอยู่กับอัลลอฮ์ซึ่งเป็นไปได้ยากมากท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างไรก็แล้วแต่ อัลลอฮ์ก็ยังสนับสนุนยังชักชวนให้เรานั้นมีหัวใจอยู่กับอัลลอฮ์ ยาอายุฮันนัสเนี่ยจำไว้ให้ดีๆนะท่านพี่น้องอายะนี้แหละจำไว้ให้ดีๆนะ เป็นอายะที่ท่านพี่น้องจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิต ยาอายุฮันนัส โอ้มนุษย์ทั้งหลาย อัลลอฮ์บอกกับบ่าวนะ ความจริงเนี่ยมันเพราะกว่านี้แต่ไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยยังไงดี ยาอายุฮันนัสโอ้มนุษย์ที่รักทั้งหลายนี่อัลลอฮ์บอกนะ โอ้มนุษย์ที่รักทั้งหลาย อินนะวะดัลลอฮิฮักกุนแท้จริงสัญญิงสัญญาอะไรที่อัลลอฮ์ให้ไว้กับเราเนี่ยมันคือความจริงทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยอัลลอฮ์เป็นคนบอกนะ อินนะวะดัลลอฮิฮักกุนสัญญิงสัญญาอะไรที่อัลลอฮ์ได้ให้ไว้กับมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งหมดนะอัลลอฮ์บอกในแค่นี้อัลลอฮ์บอกไว้อย่างนี้เพื่ออะไร อัลลอฮ์ต้องการจะบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ขี้หกนะอัลลอฮ์ไม่ได้โกหกนะ สัญญาว่าทำดีต้องได้ขึ้นสวรรค์นะจริงทำชั่วแล้วจะตกนรกนะจริงนะระลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะระลึกถึงเขานะจริงหากขอบคุณอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนริสกี หากระลึกถึงอัลลอฮ์หรือขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะขอบคุณเขาเนี่ยสัญญิงสัญญาอะไรที่อัลลอฮ์ให้ไว้นะจริงหมด และเมื่ออัลลอฮ์บอกอย่างนี้แล้วเนี่ย อัลลอฮ์บอกยังไงต่ออีกครับท่านพี่น้อง อัลลอฮ์บอกอย่างนี้แล้ว อัลลอฮ์ก็บอกว่าอย่างไรต่อฟาลาตะกุรรันนะกุมอัลฮายาตุดดุนยา พวกท่านทั้งหลาย อย่าได้ให้ชีวิตหรืออย่าได้ให้วิถีหรืออย่าได้ให้ดุนยาเนี่ยดุนยาที่เราอยู่เนี่ย มาหลอกลวงพวกเจ้า ฟังให้ดีนะ อัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้ให้โลกดุนยาเนี่ยความหวานชื่นการละเล่นต่างๆของดุนยา ความสนุกสนานของดุนยา เงินทองที่มันทำให้เราลุ่มหลงของดุนยา ลูกหลานที่เรารักของดุนยา เมียของเราที่เรารักผัวของเราที่เรารักเนี่ยมาหลอกลวงเจ้า ทำไม อัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้ให้มันมาหลอกลวงเจ้า วะลายะกุรรันนะกุม บิลลาฮิลอัลกูรูร อย่าได้ให้สิ่งที่เจ้ารักความหวานชื่นของดุนยาต่างๆลูกก็ดีที่เจ้ารักมาหลอกลวงเรา เมียของเราที่เรารักมาหลอกลวงเราผัวของเราที่เรารักมาหลอกลวงเราญาติพี่น้องที่เรารักมาหลอกลวงเราหรือความเพลิดเพลินเรือกสวนไร่นาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยมาหลอกลวงเราทำให้เราลุ่มหลง และอัลลอฮ์เน้นว่าและอย่าได้ให้ชัยฏอนเนี่ยมันมาหลอกลวงเจ้าทำให้เจ้านั้น ผินหันออกไปจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้เพียงวินาทีเดียว ถ้าหากเราไม่ได้ให้ชัยฏอนมาหลอกลวงเราให้เราผินออกไปจากอัลลอฮ์สักวินาทีเดียวนั่นแหละหัวใจของเราจะอยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ สิ่งสำคัญที่ทำให้หัวใจของเราไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เนื่องมาจากว่า <coughs> อัลกูรูร ที่นักวิชาการบอกว่าคือชัยฏอน อัลกูรูรที่มันแปลว่าไอ้ตัวล่อไอ้ตัวหลอกลวง ไอ้สัปดนที่มันทำให้เราต้อง ชิบหายต้องทำให้เราต้องหันเหออกจากอัลลอฮ์เนี่ยมันคอยมาหลอกลวงเรามันคอยมาดึงเรามันคอยมาหักเหหัวใจของเราให้หันออกไปจากอัลลอฮ์ถ้าหากไม่มีตัวนี้แล้ว หัวใจของเราเนี่ยก็จะอยู่กับอัลลอฮ์ได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่รัก หัวใจของเรามีโอกาสที่จะอยู่กับอัลลอฮ์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าหากเราบังคับหัวใจของเรานั้น ให้ ยึดในหลักการและให้ห่างไกลจากชัยฏอนให้ห่างไกลจากมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง นะครับวันนี้ก็ ผมก็คงจะต้องฝากนะซีฮัตเล็กๆนะครับก่อนที่ผมจะทิ้งเวทีนี้นะครับไว้ให้กับอาจารย์อาดัมนะครับได้มาใช้เวลาที่เหลืออยู่ อย่าง จนกระทั่งสัก ก่อนก่อน ซุฮรนะครับเพื่อที่จะให้ความรู้ความเข้าใจกับท่านพี่น้องต่อไปนะครับก็คงจะต้องเน้นว่าท่านพี่น้องนั้นมีโอกาสที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นได้อยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อท่านพี่น้องนั้นได้ขจัดชัยฏอนได้ออกห่างจากชัยฏอนได้ออกห่างจากสิ่งพันธนาการหรือตัวล่อลวงหัวใจของเราที่เป็นทรัพย์สมบัติลูกหลาน ผัวเมียของเราอะไรต่างๆที่คอยจะดึงเราออกจากหนทางของอัลลอฮ์หากเราไม่หลงในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วหัวใจเราก็มีโอกาสจะได้อยู่กับอัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ฝากท่านพี่น้องไว้สั้นๆแต่เพียงแค่นี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์